ดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่นี่ช่องวิถีแอน by Thailand นะคะสำหรับวันหยุดนี้นะคะ แอนก็ไม่ได้ไปเที่ยวป่าหรือไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มารับชมดอกดาหลานะคะ ดาหลานั้นนิยมปลูกมากเลยนะคะ ในภาคใต้อย่างเช่นจังหวัดยะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะ ซึ่งบางพื้นที่ก็ปลูกไว้เพื่อการอนุรักษ์ บางพื้นที่ก็ปลูกแล้วนำส่วนประกอบของต้นดาหลานะคะ ไปประกอบอาหารนะคะ เป็นพืชล้มลุกประเภทใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ซึ่งก็มีดอกที่สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็นิยมปลูกเพื่อที่ตัดดอกไปเป็นไม้นะคะ แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อแล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ ดาหลานั้นชอบดินร่วนนะคะ เพราะว่าช่วยให้ในการระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดที่รำไรรำไรนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ